เล็งที่อก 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 และเรารู้สึกอย่างกับว่าทุกคนกำลังจ้องที่หน้าอกเราอยู่แล้ว แล้วพูดประโยคนั้นสักที เอื้อ โอ๊ย หลินเสี่ยวเมยจากซานจงเป็นฝ่ายชนะ สุดยอดเลยอาจารย์ชู เรื่องชั่วๆเนี่ย ไว้ใจคุณได้เลยนะเนี่ย แบบนี้แหละ ถึงจะสินเสมอกับฝ่ายนั้น โกงมาโกงกลับไม่โกงนะจ๊ะ พวกคุณนี่มันเชียงหน้าไม่อายจริงๆผอ.ซิน ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมโรงเรียนของคุณถึงได้รับครูไร้เกียรติแบบนี้เข้ามาได้ ครูหาน คุณแน่ใจเหรอครับว่าจะเถียงกันเรื่องนี้ ฝ่ายไหนกันแน่ที่ทำเรื่องหน้าไม่อายก่อน แก ครูหานใจเย็นๆก่อนครับ เกมการแข่งขันต้องชนะ2 ใน 3 เด็กคนสุดท้ายของพวกเราไม่มีทางแพ้อย่างแน่นอน ออกมาเลย เจียงเซี่ยวเซี่ยว นางฟ้า ไอ้พวกเด็กหื่นกามเอ้ย แข็งแกร่งจริงๆ ลักษณะของเด็กคนนี้แทบจะใกล้เคียงกับมืออาชีพเลย ลั่วๆจะสู้ได้จริงๆหรือเปล่านะ นานขนาดนี้แล้วทำไมลั่วๆยังไม่มาอีก ผมบอกเวลาไปแล้วนะครับ เธอบอกว่า9 โมงถึงแน่นอน แล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว 8:59 นาทีครับ เหลือเวลาอีก30 วินาที ถ้าหากว่าผู้เข้าแข่งขันซานจงไม่มา จะถือว่าสละสิทธิ์ 29 28 27 ผมว่านะครับครูชู ซานจงของพวกคุณนั้นแพ้แน่นอน ยังเหลือเวลาอีกตั้ง10 วินาที คุณรู้ได้ยังไงครับ ว่านักเรียนของผมนั้นจะมาไม่ทัน และหรือว่าคุณลักพาตัวเธอไปแล้ว คุณอย่ามาพูดจาใส่ร้ายแบบนี้นะ พวกเราอิวจงไม่มีทางทำเรื่องเสื่อมเสียแบบนั้นหรอก เธอไม่กล้ามาหรือเปล่าคะ ดูเหมือนว่านักเรียนที่ชื่อลั่วๆของซานจง ยังมีความกล้าหาญไม่มากพอนะคะ ลั่วๆต้องมาแน่ ลั่วๆไม่มีวันกลัวเธอหรอก พวกเราซานจงไม่เคยกลัวใคร งั้นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้โอกาสพวกเธอสักครั้ง ถ้าหากว่าพวกเธอคนใดคนหนึ่งสามารถรับดาบของฉันได้3 ครั้ง จะถือว่าชนะฉันไปเลย ตกลงไหม ฉันฟันดาบไม่เป็นนะสิ ฉันก็ด้วย ฉันทำเป็นแค่นั่งเชียร์อย่างเดียว เหลือเวลาอีก10 วินาที 10 9 8 ไหนพวกเธอบอกว่าซานจงไม่เคยกลัวใครไงล่ะ แล้วทำไมไม่ลงมาล่ะ ฉันว่าลั่วๆเองก็ไม่ต่างจากพวกเธอหรอกนะ ฉันมาแล้ว รู้อยู่แล้วว่าเธอต้องมาลั่วๆ ขอมัดผมก่อนนะ แล้วเรามาเริ่มกัน ลั่วๆเอาดาบนี่ไหม
ไม่เอาล่ะ
ยายเด็กนี่เรื่องความมั่นใจในตัวเองจะยิ่งกว่าเราอีกนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ไม่ต้องมากพิธีมาเริ่มกันเลย เชิญได้เลยค่ะ
หืม เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นลั่วๆได้แสดงพลังบางอย่าง
ฮะนี่มัน ฉันแพ้แล้ว
เอ๋
ยังไม่ได้แข่งเลยเซียวเซียวก็ยอมแพ้แล้ว
เรื่องนี้มันต้องมีเบื้องหลังแน่ๆมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เจียงเซียวเซียวเธอกำลังล้อพวกเราเล่นอยู่ใช่ไหม ครูจินนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันครับเธอแพ้แล้วแพ้แบบหมดรูปเลยผมเองก็ไม่ทันได้มองก็เลยไม่แน่ใจแต่ว่าเธอแพ้แล้วอย่างแน่นอน อาจารย์ชูตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเพียงเสี้ยววินาทีลั่วๆได้แสดงวิชาบางอย่าง มันเป็นวิชาดาบรูปแบบหนึ่งนะ4ส่วนคือดาบ6ส่วนคือจิตถ้าสู้ขึ้นมาจริงๆฝีมือดาบของลั่วๆอาจจะสู้เซี่ยวๆไม่ได้แต่จิตใจของเธอเหนือกว่าก็เลยชนะไปได้
อย่างนั้นเหรอ ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยมีรุ่นเดียวกันเอาชนะฉันได้มาก่อนไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ ฝีมือดาบของฉันสู้เธอไม่ได้แน่นอนหากเธอมั่นใจในตัวเองจริงๆเธอก็สามารถลุกขึ้นมาสู้ได้นะ ฉันรู้ถ้าฉันเลือกที่จะสู้โอกาสที่ชนะของฉันสูงมากแต่ก็แค่ชนะการปะดาบแต่ไม่ได้ชนะด้วยวิชาดาบ ถ้าหากฉันทำแบบนั้นฉันก็แพ้ให้กับวิชาดาบของตัวเอง ฉันจะชี้แนะในฐานะรุ่นพี่ให้ละกัน ไม่คิดไม่ยึดติดไร้ตัวตนและจะสามารถเข้าผสานกับดาบได้อย่างแท้จริง ฮะ
จบจ้า